หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ 2-1 ในนัดที่ผ่านมานั้นทำให้ทั้งโค้ชและบรรดานักเตะทีมปีศาจแดงได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอลไม่น้อยเลยทีเดียว และแข้งน้องใหม่ของทีมอย่างไทเรลมาลาเซียก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกพูดถึงอย่างมาก เพราะเจ้าตัวเพิ่งย้ายมาได้ไม่นานนะคะ แต่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้ในคลิปนี้ค่ะ เราจะพาเพื่อนๆไปฟัง 5 เรื่องของไทเรลมาลาเซียที่แฟนผีควรรู้ ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะมีเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกค่ะ ประวัติของมาลาเซีย ไทเรลมาลาเซียนะคะ เกิดวันที่ 17 สิงหาคม ปี 1999 ที่รอตเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ ปัจจุบันอายุ 23 ปี มีส่วนสูง 169 เซนติเมตร พ่อของเขาเป็นชาวคูราเซาค่ะ และแม่เป็นชาวซูรินาม มาลาเซียนะคะ เข้าสู่เส้นทางลูกหนังตั้งแต่ 9 ขวบ โดยเข้าไปในอะคาเดมี่ของเฟเยนูร์ดในปี 2008 เจ้าตัวได้พัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่องกับทีม จนกระทั่งได้รับสัญญาอาชีพฉบับแรกในปี 2015 ตอนที่อายุได้ 15 ปี เรื่องที่ 2 ค่ะ มาลาเซียลงเล่นให้กับเฟเยนูร์ดไปทั้งหมด 136 นัด ยิงไป 4 ประตูกับ 10 แอสซิสต์ แถมยังมีแชมป์การันตีฝีเท้าถึง 2 รายการ ได้แก่แชมป์ KNVB คัพในปี 2017-2018 และรายการโยฮันคัพชิลในปี 2019 นอกจากนี้ค่ะ เมื่อฤดูกาล 2021-2022 ไทเรลมาลาเซียนะคะ ยังได้ช่วยเฟเยนูร์ดในรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกอีกด้วย แต่พ่ายแพ้กับ RS โรม่าของโชเซ่มูรินโญ่ไป ถึงแม้จะไปไม่ถึงแชมป์นะคะ แต่ก็เป็นประสบการณ์ชั้นดีให้กับแข้งวัย 22 ไม่น้อยเลยทีเดียว เรื่องที่ 3 ค่ะ ฉายาของไทเรลมาลาเซียคือเดอะพิทบูเป็นฉายาที่เจ้าตัวนั้นได้รับจากเหล่าแฟนบอลเฟเยนูร์ดเพราะมาลาเซียนั้นเป็นนักเตะที่มีบุคลิกดูอ่อนน้อมถ่อมตน แต่เวลาอยู่ในสนามนะคะ กลับเต็มไปด้วยความดุดันประกบติดคู่แข่งได้ดี เข้าสกัดได้ยอดเยี่ยม และไม่มีลูกตุกติกให้เห็น เนื่องจากเขานะคะเป็นแข้งที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีในสนาม จนได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมอาชีพมากมาย เรื่องที่ 4 ค่ะ เหตุผล 2 ข้อที่แมนยูคว้าตัวมาลาเซียมาเป็นรายแรกในยุคของเอริกเทนฮาก โดยจอห์นเมอร์เทอร์นะคะ ผู้อำนวยการฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เผย 2 สาเหตุที่เลือกแบ็กซ้ายรายนี้มาร่วมทีม เพราะ 1 เขาเป็นนักฟุตบอลที่อายุน้อยแต่เต็มไปด้วยพลัง มีประสบการณ์อันยอดเยี่ยมเมื่อเทียบกับอายุ ลงเล่นมาแล้วถึง 5 ฤดูกาลในลีกดัตช์และ 2 ค่ะ เพราะมาลาเซียนั้นติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดใหญ่นั่นเอง และเรื่องที่ 5 ค่ะ มาลาเซียใช้เอเย่นคนเดียวกับแฟรงกี้เดยอง ซึ่งมาลาเซียนั้นเป็นเป้าหมายของทีมปีศาจแดงที่เทนฮากนั้นติดตามดูฟอร์มการเล่นมาสักพักแล้ว และเป็นดีลที่ปาดหน้าโอลิมปิกลียงมาได้ นอกจากนี้นะคะยังมีเวสต์แฮมที่สนใจในตัวเขาเช่นเดียวกัน ก่อนจะย้ายมาเป็นนักเตะรายแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดซัมเมอร์นี้แบบสายฟ้าแลบด้วยค่าตัว 17 ล้านยูโร โดยแบ่งเป็นค่าตัวเบื้องต้น 15 ล้านยูโร บวกกับโบนัสตามเงื่อนไขในสัญญาอีก 2 ล้านยูโร และนี่ก็คือ 5 เรื่องของไทเรลมาลาเซียนะคะ ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ซึ่งเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่แฟนผีควรจะได้รู้เอาไว้เกี่ยวกับแบ็กซ้ายคนใหม่รายนี้ ส่วนวันนี้ค่ะพวกเราจ่าฝูงต้องขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพวกเราไว้เพื่อรอชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ